ชูมือ นอนนิ่งๆห้ามกระดุกกระดิก1 2ก้มหน้าก้ม เป็นไงมันไปไหมมันไกลไป
รอ
มันไปไกลกว่าที่เธอกระดุกกระดิกอีกจริงไหม
เออ
ครับ
ใช่ไหม นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆแล้วทำจิตใจให้ว่างเปล่าด้วยเนี่ยเมื่อกี้เธอพอนอนเสร็จเธอนึกว่าเธอขับเครื่องบิน
ครับ
aerodynamic อย่างเงี้ยเธอนิ่งๆพอ1 2ก้มนอนนิ่งๆ เห็นไหมเธอมองทำไมข้างหน้า ก้มลงไปคุณบอกให้ก้มเธอก็ยกหัวขึ้นมาถ้าหัวจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เธอเคยเจอไหมเธอที่ใช้สมาร์ทโฟนมาเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่าระบบสัมผัสเป็นไง <laughs> สมาร์ทโฟนมันต้องเป็นระบบสัมผัส1 2ก้มก้ม ลอยไหมมันลอยไหมมันลอยไหม
รอครับ
และเธออย่ายกนิ้วมันพ้นน้ำสิเนี่ยเดี๋ยวเธอไปดูในคลิปนะเธอมาอย่างเงี้ย น้ำยังเข้าตาอีกอ่ะ
เออ
น้ำเธอยังเข้าแว่นอีกอ่ะ หน้าเธอนี่ทำไมมันได้มาตรฐานจังวะ คนอื่นเขาใส่ยังไม่เข้าเลยหน้าเธอนี่มันขาดมาตรฐานลงมา แน่นไหมมันแน่นไหม
นั่นครับ
มันแน่นแล้วทำไมน้ำเข้าตาวะ ตอบสิ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ ตัวมึงยังไม่รู้แล้วมึงให้กูรู้ได้ไงวะ แน่นนะ พยายามมือไปตบ แว่นตาอันนี้ทับกันแบบนี้นอนนิ่งๆไม่ต้องสั่นแค่นี้ทำเป็นสัตว์สู้1 2ก้ม ก้มเยอะๆก้มลงไปเลย เข้าตาอีกแล้วพอพุ่งออกมาพอเราพุ่งออกมา
หน่วย
ก้มหน้าก้ม
ก็ขึ้นเร็วแท้
ก้ม
โอ้
เหยียดยาวๆเหยียดยาวๆ
ย
ตื่นดิเฮ้ยถึงแล้วก็ไม่ขึ้นอ่ะ เข้ามา นะเพราะว่าเธอเสนอหน้าไง น้ำเลยเข้าแว่นพอออกมาเธอก็อย่างเงี้ย นะ น้ำเลยเข้าแว่นเข้าใจไหมเนี่ย ตอนนี้เธอก็ก้มก่อนก้มหน้าก่อนแล้วค่อยพุ่งเวลาก้มหน้าเสร็จก็ แขนเนี่ยไม่ต้องงอเหยียดดิเหยียดเหยียดเหยียดแล้วก็ก้มหน้าก่อน1 2หยุด กูจับมือเธออยู่สองมือใช่ไหมแต่ก็ต้องอยู่สองมือแบบนี้ ก้มหน้าก้มก้มปึ๊บแขนต้องอยู่แบบนี้เข้าใจไหมก้มให้แขนอยู่แบบนี้แล้วค่อยพุ่งไปแล้วน้ำมันจะไม่เข้าพร้อม1 2ก้ม พุ่ง อีกนิดเดียวแล้วจะทะลุฝั่งแล้ว อ้าวเฮ้ยทำไมไปไม่มีได้ไง กลับมา หนึ่งสองก้ม ก้มไปก้มก้มก้มลงไป เป็นไง เป็นไง
เออ
เป็นไง เฮ้ยทำไมทำได้วะมันเป็นเพราะอะไรทำไมมัน อะไรนะ
ลองอีก
ลองอีกครั้งอ่ะไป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  หนึ่งสองฮึบ นึกว่าตัวเองเป็นแม่นาคไงอ่ะมึงยกมือขึ้นมา นะเป็นแม่นาคเหรอ ให้เอามือลงไปเสมอเห็นไหมพอเธอยกมือเป็นไงขาจมใช่ไหมครูบอกเมื่อกี้นี้แล้วไงขอนไม้มันลอยเสมอน้ำเธอก็อยากลอยเธอก็ต้องทำเสมอน้ำ มา
มือสูง
นะ รู้จักระบบทัชสกรีนยัง ยกขึ้นเลยยกถ้ายกนิดเดียวนะก็จมเลยต่อไปจะติดไอพ่นด้วยรู้จักไอพ่นไหม มันเป็นไงไอพ่น
เอียงตัวพุ่งทะยาน
ดูเตะเบาๆสบายๆอย่าไปเตะ นะเดี๋ยวตุ้มตามเหมือนปลาชะโดรู้จักปลาชะโดปะเนี่ยที่บ้านมีไหมเนี่ย ปลาชะโดอ่ะปลาน้ำจืดอ่ะนะอยู่บนน่ะน่าจะมีนะเตะเบาๆ แค่พุ่งใช่ไหมมันยังมาเลยเตะมันต้องมาเร็วกว่าพุ่งถูกต้องไหมอันนี้เตะจมไม่ใช่นะ
เบา
ใช่ไหม กูให้เตะนะไม่ได้ให้ปั่นจักรยาน พร้อมก้มหน้าเยอะ
รอบนี้ต้องเตะ
เตะดิ เอา หนึ่งสองฮึบก้ม ดูมือ สงสัยมีความสงสัยเฮ้ยทำไมกูมาวะสงสัยเฮ้ยสงสัยกลับมา กลับมา สงสัย แม่ผมถึงฟังแล้ว แม่ผมเพิ่งถึงแล้วใช่ไหมเป็นไงรู้สึกไงตอนนี้รู้สึกไง
ๆโอ้ยร้อน
ตอนนี้รู้สึกไง อะไรนะ
เราทำได้
ทำได้ทำอะไรวะ ทำใจได้ เตะเท้าเนี่ยห้ามงอขาโดยเด็ดขาด ถ้าเราเตะเท้าแล้วเรางอขา มันจะเป็นเหมือนเราปั่นจักรยานแบบนี้ มันทำให้ตัวจมลงจมลงจมลง มันเป็นการดึง แต่ถ้าเราเตะเป็นแบบนี้นะขาตรงๆเตะสบายๆมันจะเป็นการดัน เข้าใจไหม ไปมาก้มหน้าเตะเท้า ปึ๊บชูมือทีบปึ้ง เฮ้ยเมื่อกี้ ตอบครูว่าอะไรเข้าใจไหมเข้าใจทำไหมไม่ทำ มาแล้ว เข้าใจก็ทำด้วยดิก้มหน้าลงไปดิ หน้าจะก้มลงไป ก้มลงไปก้มไปอีก ยังวิ่งอยู่นั่นแหละนะเกิดมาเป็นนักวิ่งไง ให้เตะเท้าไม่ได้ให้วิ่ง ต่อขอบตา ยกขึ้น ปึ๊บ เตะเท้า เตะแบบนี้ ไม่ใช่เตะแบบนี้ มีไม่เอาเตะ เตะ เตะ เตะดูแรงกว่านี้หน่อย แรงอีก แรงแบบทอร์นาโด อย่างนี้ครับไปแบบทอร์นาโดดูครูจะสาธิต บอกกูหลุดอะแต่ทำไมมันอยู่ในมือกูได้ไงไม่รู้ ไป ก้มมือสาม ดีมากมืออะตอนออกมามือต้องประสานมันถึงจะทำให้เราพุ่งเร็ว ทำไม ปึ๊บ
อืม หัวไม่ลง
ดูเวลาโน่น เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิซะแล้ว27 นาทีแล้วจ้ะ กูหมดเวลาแล้ว ที่จะเล่นนะกูจะเอาจริงแล้วเพราะว่าภายในชั่วโมงเลยต้องว่ายฟรีสไตล์ได้
อืม
ปึ๊บตอนนี้หันมานี่ก่อนที่ซ้อม27 นาทีแล้วนะ ครูสอนทำจริงๆนะเว้ย ดึงมือ โดนขาวาง ดึง โดน นี่ไม่ต้องแบมือมาหลังมือวางปึ๊บดึง ปึ๊บนะหลังมือ ยืนขึ้น พร้อมตัวมา เอ้ยไม่ต้องแอนไม่ชูแบบนี้ นะ ยืนนี่ขาตรงๆ เอ้ยยืนขาตรงๆเอ้าเดี๋ยว ว่ามึงยืนขาตรงไม่ได้ยืนตัวตรง ขาตรงเข้าใจป่ะ นี่ ขาตรงเห็นไหมเนี่ยคือขาตรงดำน้ำไปดูขาผม ดำน้ำดิดูขาเห็นป่ะเนี่ยขาตรงๆเข้าใจไหมไอ้แบบนี้ก็ยืนตัวตรง มือทับกัน พร้อม ก้มหน้าก้ม หมุนแขนปึ๊บยกฝ่ามือไม่เอาเอาหลังมือปึ๊บลงปึ้ง ดึง ปึ๊บ ฝ่ามือไม่เอาหลังมือ ซ้อมทำแบบนี้ก้มหน้าด้วยดูหมุนซ้ายขวาค่อยเงยหน้า ก้มเป่าหมุน เป่าลมด้วย หมุน เธอเห็นไหมทีแรกเธอจับมืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเธอดึงเสร็จปุ๊บดูมือถ่างกลางไปไหนไม่รู้เอามือกรุณากลับมาอยู่ที่เดิมด้วยนะครับมือต้องทับกัน พร้อมไปก้ม เป่าหมุนยกวางหมุน ยกวางเฮ้ยไม่เงยล่ะเงยดิเงยดิเงยดิเงยซ้ายขวาแล้วเงยซ้ายขวาแล้วเงยไปก้ม หมุน หมุน เห็นไหมหายใจเข้าทางปากฮึบก้มหมุน หมุน เงยหายใจเข้าฮึบก้มหมุน หมุน เงยโอเค เราจะไปสู่โลกกว้าง พุ่งตัวออกไปเตะเท้าปึ้งปึ้งปึ้งหมุนซ้ายหมุนขวาเตะปึ้งปึ้งถึงฝั่งโน้นซ้ายขวาแล้วนิ่งนะแล้วเตะไปถึงฝั่ง ดู เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจนะมา ก้ม เข้าใจว่าไงวะ เข้าใจว่าไงครูครับเข้าใจครับพอมาถึงคำของครูไหมครูบอกว่าซ้ายหนึ่งครั้งขวาหนึ่งครั้ง แล้วเธอทำกี่ครั้ง ไม่รู้ แต่ครูช่วยเธอ ทับกับ มือต้องทับกันประมาณ ครูจะจับให้ พร้อมหนึ่งแขนซ้ายก่อนนะหนึ่งสองก้มหน้าก้มเตะเท้าเตะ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 หมุน หมุน เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจว่าเข้าใจว่า
เข้าใจมาถึง
เข้าใจว่าถึงฝั่ง เห็นมาว่าเธอพุ่งตัวออกไปปุ๊บเนี่ยครูจับมือเธอไว้ตอนที่เธอจะดึงแขนใช่ไหม ทำไมเพราะว่าครูบอกว่าออกไปต้องเตะเท้าก่อน เตะเท้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก่อนแล้วก็หมุนแขนซ้ายหมุนแขนขวา
คือถ้าอากาศมันจะหมดเพราะว่า
ก็เธอก็อย่าเป่าที่ออกมาถึงแล้วก็เป่า ก็หมดเลยเนี่ยเก็บไว้ก่อนเนี่ย ค่อยๆเป่า เลี้ยงลมถ้าจะหมดก็ต้องยืนถ้าเธออยากจะ หมดแล้วยืนเธอต้องทำให้ครบวงจรที่ครูบอกก่อนหมายความว่าไงรีบทำเตะเท้าหมุนแขนหมุนแขนแล้วก็จะยืนได้เข้าใจไหมแล้วหมุนแขนแขนตรงๆด้วยห้ามงอแขนมือต้องรอมือถือโฟมไป ถือไงถือแบบนี้ ดีมากหนึ่งสองก้มหน้าก้มเตะเท้า หมุน หมุน ครูบอกว่าอะไร ซ้ายหนึ่งครั้งขวาหนึ่งครั้งนี่มันกี่ครั้งข้างเนี้ยข้างขวาเนี่ยกี่ครั้ง กำลังจะสองแล้วครูสั่งกี่ครั้ง ทำข้างละหนึ่งเท่านั้นและครูบอกให้หมุนแขนแล้วก่อน แต่เมื่อกี้เธอหมุนแขนแล้วก่อน เธอครูสั่งขวาเธอไปซ้ายสั่งซ้ายเธอไปขวา แสดงว่าอยู่บ้านดื้อกับแม่แน่เลย ดื้อไหม ผมเป็นเด็กดีครับไม่ดื้อ กลับมาให้ดีๆซ้ายก่อนแล้วค่อยไปขวาก้มหน้าเตะเท้าก้มไปเตะ หมุน หมุน ถึงยังถึงยัง เริ่มเห็นยังอนาคต ลำไร หรือลิบหลี เธอเห็นอนาคตลำไรหรือลิบหลีตอบ
ก็ ลำไรดี
มึงเรียนมาม.3 มึงไม่รู้ว่าลำไรมันคืออะไร ตามไปด่าครูภาษาไทยที่โรงเรียนเลย ลำไรกับลิบหลีมันมีความต่างกันยังไง
ลิบหลีนี่แบบว่ามองไม่เห็นเลย
ลิบหลีกำลังใกล้จะหมดลำไรหมายความว่าไง อยู่ตรงข้ามกันภาษาเนี่ยตรงข้ามกัน เห็นลำไรเนี่ยเฮ้ยเราเห็นตรงนี้แล้วลำไรเราค่อยเข้าไปเอ้ยชัดขึ้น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  เข้าใจไหม
เริ่มเห็นภาพ
เริ่มเห็นภาพเริ่มมีอนาคต แต่ถ้าลิบหลีเนี่ย <laughs> กำลังจะดับศูนย์ ไปมา ไปทำได้ดีแล้วห้ามใช้ฝ่ามือมายกหลังมือมา อย่าเอาฝ่ามือมาถ้าเอาฝ่ามือมามันจะขัดทำให้กล้ามเนื้อมันขัดและแขนมันจะไม่สวยเรารู้สึกว่าเราจะเจ็บ หัวไหล่ เข้าใจไหมแล้วมือเธอก็ไม่ต้องเกร็งเป็นหุ่นยนต์ เนี่ยมือเนี่ยหูเรียงกันดูคุณครูครับผมนิ้วสวยอะครับการทำนิ้วเป็นธรรมชาติหรอ ครับ จะไปประกวดลำไทยอ่ะ ให้มาไว้นะไม่ต้องไปประกวดลำไทย มีหน้าหรอกถึงบอกว่าได้หมดสดชื่น เอาไม่ใช่ สองหนึ่งสองก้ม หมุน พอลำไหน พอลำไหน หนึ่งสองก้ม เข้าใจว่า เธอต้องไม่เกรงอ่ะ ถ้าเธอเกรงนะเธอก็จะเป็น ปล่อยสบายสบายเตะแขนสบายสบายเตะเท้าเบากว่านี้หน่อย เธอเตะเท้าแรงก็คือพับขากึ่งวิ่งต้องเตะเท้าแบบเป็นธรรมชาติ ไปอึ๊บก้ม ถึงกำแพงหนึ่งสอง